You know the words you told me, love me till the day I die.
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจอาริสมังงะสบายๆด้วยนะคะแอดจะแปะลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิป ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ มิสซิสดีได้คะแนนโหวตไปทั้งหมด โหวตสิโหวตสิโหวตให้พี่จุนหน่อยนะ ร้อยห้าคะแนนขาดอีกเพียงแค่สามคะแนนก็จะได้คะแนนเต็มครับยินดีด้วยครับคุณมิสซิสดี ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ฉันนะคะและในเวลานี้ขอเชิญมิสซิสดีรออยู่ที่โซน พี เค ก่อนนะครับเราจะทำการสุ่มคู่แข่งขันของคุณ หยุด ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามฮองเฮาโพแดง
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ฮองเฮาโพแดงไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงเข้าร่วมรายการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ที่ฉันมาเข้าร่วมรายการแข่งขัน แข่งขันในครั้งนี้ ก็เพราะชอบที่รายการนี้ให้ความสำคัญกับเสียงร้องจริงๆหวังว่าชื่อเสียงที่มีอยู่จะไม่ถูกนำเอามารวมด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนมารู้จักหัวใจที่แท้จริงของฉันผ่าน เสียงร้องจากใจของฉันค่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนนี้ ลักไก่ในสิ่งที่เขาพูดออกมามันเป็นการใบ้ให้ว่าเขาเป็นนักร้องคนหนึ่ง เขาไม่รู้หรือไงว่ารายการนี้เขาห้ามใช้วิธี ทุกวิธีในการเปิดเผยสถานะของตัวเองถ้างั้นผมขอมอบเวทีนี้ให้กับฮองเฮาโพแดงเลยนะครับเธอมาในเพลง My Heart Will Go On ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
เฮ้ย อ่านอ่านไหม อ่านเป็นคำปกตินะ แป๊บนึงนะขอผม <laughs> หรือว่าจะลอง ไม่อ่านดีกว่า เพราะมาก ฉันว่ามิสซิสดีสุดยอดมากๆแล้วนะไม่คิดว่าคู่แข่งของเขาก็เก่งไม่แพ้กันเลยฉันรู้สึกว่าเสียงนี้มันคุ้นๆมากเลยนะใช่ไปลู่หรือเปล่าฉันจำได้ว่าการประกวดในปีนั้นเขาร้องเพลงนี้นะ ไม่น่าจะใช่หรอกมั้งพี่ลูกจะมาเข้าร่วมแข่งขันรายการแบบนี้ได้ยังไง โรงแรม เสียงร้องของฮองเฮาโพแดงคนนี้
誰か
คือไปลูก ถ้างั้นจุนชิงก็ไม่รอดแล้วสินะคะ
光が少しずつ空気を。
เด็กคนนี้ดวงไม่ดีซะเลย มันก็ไม่แน่หรอก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ไม่ผิดพลาดอะไรเลย แบบนี้ต้องดีกว่ามิสซิสดีนะสิ ดูท่าทางฮองเฮาโพแดงคงจะชนะแล้วล่ะ โอ้พระเจ้าไพเราะมากๆเลยนะครับ แขกรับเชิญพิเศษท่านไหนอยากจะแสดงความคิดเห็นดีก่อน ความคิดเห็นก่อนดีครับ ผมไม่ทราบว่าอาจารย์มู่จะให้คะแนนดิฉันเท่าไหร่คะ เมื่อกี้เทพมู่เหมือนจะไม่สนใจมิสซิสดีเลย แต่กับฉันเขาถึงกับขอคอมเมนต์เป็นคนแรก ดูท่าทางเขาจะชอบฉันเข้าแล้วล่ะ ห้าคะแนน มิสซิสดีร้องผิดไปจุดหนึ่งแต่กลับได้แปดคะแนน ส่วนฉันไม่ได้ร้องผิดเลยแต่กลับได้ห้าคะแนนเหรอคะ ถึงแม้เขาจะร้องผิดแต่นั่นมันก็เป็นเพราะความรู้สึกที่ควบคุมไม่ได้ และข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ มันไม่สามารถจะปิดบังจุดเด่นได้หรอกนะ
誰かをずっと
แต่คุณมันตรงกันข้าม ตรงกันข้าม
日の光が少しずつ空気を。
คุณเป็นเพียงเครื่องร้องเพลงที่ไม่มีความรู้สึก ทุกคำที่ร้องออกมา มันมีกลไกคอยควบคุมไร้อารมณ์และความรู้สึก และว่างเปล่านอกจากเสียงสูงแล้วก็ไม่มีอะไรน่าสนใจสักนิดเลย แขกรับเชิญพิเศษท่านอื่นจะมองยังไงผมไม่สนแต่สำหรับผม คุณไม่ผ่าน หูยเทพมู่คอมเมนต์ได้มืออาชีพมากๆเลย แบบเทพมู่เวลาจริงจังโคตรหล่อเลยอะ ผมขอเตือนผู้เข้าแข่งขันทุกคนอีกครั้ง ห้ามมีการบอกใบ้สถานะของตัวเองในรายการนี้เด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่สังกัดไหนก็ตาม ไม่เช่นนั้นทีมงานของรายการนี้มีสิทธิ์ที่จะถอดถอนผู้เข้าแข่งขันคนนั้นออกจากรายการได้ทันที ขอบคุณสำ <laughs> ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของอาจารย์มู่ค่ะ ต่อไปฉันจะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกให้ดีกว่านี้ค่ะ และในเวลานี้ขอเชิญมิสซิสดีกลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งนะครับ เราจะทำการประกาศคะแนนโหวตของฮองเฮาโพแดงณบัดนี้ ฮองเฮาโพแดง ใครจะเป็นผู้ชนะคนแรกในการแข่งขันรอบนี้ ขอแสดงความยินดีกับมิสซิสดีด้วยครับ คุณชนะไปอย่างเฉียดฉิวมากๆ ชนะไปสองคะแนนครับ ขอบคุณครับ ถึงแม้การแข่งขัน ถึงแม้จะแพ้การแข่งขัน แต่ผมก็จะขอแสดงความยินดียินดีกับ ฮองเฮาโพแดงด้วย ที่ได้คะแนนโหวตไปถึง หนึ่งร้อยสาม คะแนน ถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ และตอนนี้เราจะมาดูกันครับว่าผู้เข้าแข่งขันที่เก่งกู ว่าผู้เข้าแข่งขันที่เก่งกาจคนนี้จะเป็นใครกันแน่ ขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยครับ ฉันคือนักร้องไปลู่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวัง พอดีฉันเพิ่งจะเสร็จงานจากที่อื่นมาร่างกายเลยไม่ค่อยจะพร้อม แต่ถึงยังไงฉันก็จะตั้งใจพัฒนาต่อไป การแข่งขันในครั้งหน้าฉันจะมาอีกแน่นอนค่ะ มิสซิสดีทำให้แผนของฉันพังยับเยิน ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าแกเป็นใคร การแข่งขันสนามแรกเสร็จแล้วเรือสำราญก็คงจะเข้าฝั่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าพี่สีจะเห็นข้อความที่ฉันส่งให้หรือยัง เขาจะโกรธที่ฉันมาแข่งร้องเพลงหรือเปล่านะ สองชั่วโมงผ่านไปห้องเตรียมตัว อีอีเป็นอะไรไปหรอพี่จุนคะ โชว์ในรอบที่สองนี้ผู้เข้ารอบแต่ละคนเตรียมมาอย่างเต็มที่เราไม่ต้องซีเรียสหรอกนะ ฉันมีดีกว่ารอบแรกแน่นอนจ้ะ งือพี่จุนเท่ใช่ไหมเลย ตอนนี้เป็นการแข่งขันหน้ากากนักร้องในรอบที่สองที่มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดห้าคนแต่เราต้องการเพียงแค่สองคนที่จะเข้ารอบ ต้องขอขอบคุณนักร้องทั้งสี่ท่านก่อนหน้านี้สำหรับการแสดงที่ยอดเยี่ยมด้วยครับ และในลำดับถัดไปขอเชิญมิสซิสดีผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของในรอบที่สองนี้ขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับ ผมขอมอบเวทีนี้ให้กับเธอซึ่งเธอมาในบทเพลง Loving You ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยครับ I มิสซิส D มิสซิส D ตกหลุมรักเธออย่างง่ายดายก็เพราะว่าเธอช่างงดงามเหลือเกิน การได้รักกับเธอ Is all I wanna do มันคือสิ่งที่ในที่ใจของฉันปรารถนา เออคำเมื่อกี้ถ้าออกเสียงผิดแอดต้องขอโทษด้วย คำนั้นแอดพยายามออกเสียงมาหลายครั้งมาก แบบแบบตอนที่ไม่ได้พากย์มังงะเรื่องนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีคำนี้นะ คำนี้แบบก็เจอมาแล้วพยายามพูดหลายครั้งมากมันก็ไม่ได้สักที ดาดฟ้าตึกไลฟ์สดรายการหน้ากากนักร้อง และทุกสิ่งของฉัน I do is out of loving you ทำออกมาจากความรักที่มีให้เธอในเฮลิคอปเตอร์ นี่คือเสียงของคุณหนูห้าเหรอเนี่ย มัน มันเพราะมาก ชิงชิง และฉันก็รักเธอมากขึ้นกว่าเดิม ลาลาลา
誰かの声がする。
สิ่งที่มิสซิสดีสื่อสารออกมามันซาบซึ้งกินใจมากๆเลย ผมรู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับไปในช่วงวัยรุ่นอีกครั้ง ช่วงที่ร้องเพลงกับกีตาร์หนึ่งตัว ร้องเพลงที่ตัวเองชอบ ผมไม่มีอะไรจะคอมเมนต์แล้วเหรอ เพราะตอนนี้ผมได้กลายเป็นแฟนคลับของคุณของคุณไปแล้ว ขอบคุณมากๆเลยครับ คำชื่นชมของฉันถูกคุณเฉินแย่งไปหมดแล้ว ทุกคนอย่าคิดว่าเพลงนี้ง่ายนะคะ เสียงสูงในคำสุดท้ายที่มิสซิสดีได้ร้องเมื่อครู่นั้น มันสูงไปถึงช่องที่แปด แม้แต่ฉันเองก็คงจะร้องให้มันเพราะขนาดนั้นไม่ได้แน่ค่ะ ทั้งสองท่านแสดงความคิดเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมจะขอถามมิสซิสดีอย่างจริงจังสักหน่อยนะครับ คุณได้เซ็นสัญญากับบริษัทอื่นหรือยังครับ <laughs> หัวเราะอะไรกันนี่ผมจริงจังนะครับเนี่ย ผมจะขอพูดให้ชัดเจนตรงนี้เลย ห้ามใครมาแย่งกับผมเด็ดขาดผมจองมิสซิสดีแล้ว <coughs> แน่นอนว่านอกจากอาจารย์มู่ครับ
誰かをずっと呼んでいる。
<laughs> ไม่ทราบว่าครั้งนี้เทพมู่ของเราจะให้มิสซิสดีกี่คะแนนดีครับ เมื่อครู่ผู้ช่วยของผมบอกว่า ช่วงชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่าคุณเป็นผู้แข่งขันที่ภายใน ได้เลือกเอาไว้แล้ว และผม ช่วยสนับสนุนคุณ โดยการกดดันฮองเฮาโพแดงให้ ตกรอบ และเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ครั้งนี้ผมจะไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆ ผมได้เขียนคะแนนที่ผมให้คุณลงในกระดาษเรียบร้อยแล้ว เมื่อคะแนน เมื่อการโหวตคะแนนเสร็จสิ้น ค่อยเปิดให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันอีกที ถ้าเช่นนั้นผมขอเชิญทุกท่านโหวตได้เลยครับ คืนนี้ใครจะเป็นผู้ได้ไปต่อกันนะ และคำตอบกำลังจะปรากฏแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขเก้ามิสซิสดี ร้อยแปดคะแนน หมดเวลาครับ
日の光が少しずつ空気を。
ยินดีด้วยครับมิสซิสดี คุณได้คะแนนเต็มอยู่ในลำดับที่หนึ่งครับผม เห็นชัดๆเลยว่าทีมงานเจตนาเล่ห์เหลี่ยม ไอ้เล่นเล่ห์เหลี่ยม ใจจะกระเด็นออกมาข้างนอกอยู่แล้วนี่ จริง จะได้คะแนนเต็มได้ยังไง เฮ้ย ฉันไม่ต้องการให้ใครด่าว่าน้องห้าในคอมเมนต์นี้อีก ผมจะจัดการเดี๋ยวนี้ครับ ไปพาเด็กดื้อคนนั้นมาให้ฉันด้วย เวทีหน้ากากนักร้อง ทุกท่านยังจำเรื่องคะแนนของเทพมู่ได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราทุกคนจะได้รู้พร้อมกันแล้วเหรอ สิบคะแนนเต็ม ให้เต็มเลยเหรอ พี่จุน ไม่ต้องฝืนร้องออกมาเถอะ พี่จุนยินดีด้วยนะคะฉันฉันดีใจมากเลยค่ะเงี้ย ฉันเกือบลืมไปพี่จุนคะโทรศัพท์ของพี่ดังมาตั้งนานแล้วนะโทรมาตอนนี้อย่าบอกนะว่าจะเป็น
日の光が少しずつ空気を。
ลู่เหวินชิงสายที่ไม่ได้รับห้าสายเหวินชิงหนึ่งนาทีที่ผ่านมาคุณผู้ชายอยู่บนดาดฟ้ารีบมาครับ เออ อีอีช่วยฉันเก็บของด้วยนะฉันมีธุระด่วนต้องรีบกลับไป พี่สีไม่เคยทิ้งงานมาโดยพลการแบบนี้แต่ครั้งนี้กลับบินมาหาฉันด้วยระยะทางที่ไกลมากระมัดระวัง ตายแล้วตายแง่แก่พี่สีโกรธฉันแน่ๆเลยพี่สีคะน้องขอโทษ มานี่ อืม ไกลไปก็เลยสติไม่ถึงใช่ไหม เข้ามาใกล้อีก เอาว่าไหนๆมันก็เป็นความผิดของฉันเองตีก็ตีขอแค่พี่สีหายโกรธก็พอ
日の光が少しずつ空気を。
พี่สี เคน พี่สีขอโทษค่ะน้องผิดไปแล้วพี่สีจะตีหรือจะดุด่าว่าน้องยังไงก็ได้นะคะแต่น้องขอได้ไหมคะพี่สีอย่าให้น้องออกจากรายการแข่งขันเลยนะคะ อืม เอ๊ะพี่สีน้องรักพี่สีที่สุดเลยน้องรู้อยู่แล้วแหละว่าพี่สีดีกับน้องที่สุด พี่สีหล่อที่สุดในปัตตภีแสนดีที่สุดในกาแล็กซี่แล้วก็แมนสุดๆไปเลยละชิงชิงยินดีด้วยนะได้อันดับหนึ่งมาพี่ภูมิใจในตัวน้องมากรอพี่สีกลับมาแล้วพี่จะพาไปฉลองใหญ่นะพี่สียังต้องไปอีกเหรอคะเรือสำราญจะออกฝั่งพรุ่งนี้เช้าพี่จะต้องกลับไปก่อนที่เรือจะออกเพิ่งจะได้เจอกันแค่แป๊บเดียวเองจะไปอีกแล้วเหรอน้องอยากได้ของขวัญอะไรพี่จะเอามาฝาก ถ้างั้นน้องขอออกทะเลกับพี่สีด้วยได้ไหมคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดน้องมี
誰かをずっと
น้องกลับมาก่อนวันจันทร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะก็ถือซะว่าเป็นรางวัลของน้องไงล่ะคะน้องไม่ได้ออกทะเลไปเที่ยวกับพี่สีตั้งนานนานแล้วนะ น้องรับรองเลยล่ะค่ะว่าน้องจะไม่ดื้อไม่ซนจะเรียบร้อยที่สุดเลยนะ ก็ได้รักพี่สีที่สุดเลย คอนโดจือจีนเมืองหลวงที่พักของมู่จินบ่าย ผู้เข้ารอบรายการหน้านักร้องมิสซิสดี จุนชิง ข้อมูลมิสซิสดี ชื่อจุนชิง สัญชาติจีน ประเทศจีน การศึกษา ประถมมัธยมศึกษาที่เมืองหลวง มัธยมปลาย ศึกษาที่โรงเรียนดนตรี ประสบการณ์ได้รับรางวัล รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเปียโนมัธยมต้นปลาย ถูกส่งไปยังมหาลัยดนตรีเมืองหลวง ฮัลโหล จัดการให้ฉันพบคนคนหนึ่งเดี๋ยวนี้
誰かを
คุณหมายถึงจุนชิง
日の光が少しずつ空気を。